วันนี้ผมพูดถึงสัพพยสถานไปแล้ว ต้องใช้หลักการ 3ดี นะครับ หลักการดี พูดกันด้วยวิชาการหลักเหตุผล ปราศจากการถูกครอบงำ ข้อมูลดีนำเสนอด้วยหลักฐานความจริง ที่ได้มีการผ่านการตรวจสอบและกลั่นกรองมาแล้ว 3น้ำใจดี มอบความจริงใจต่อกัน นะเพราะเราเป็นคนไทยด้วยกันให้เกียรติซึ่งกันทั้งผู้อภิปรายและผู้ถูกอภิปรายและประธานทุกอย่างก็จะราบรื่น นะครับ
วันนี้ได้ฟังลุงตู่พูดเรื่อง 3ดี ในสภา ทำให้คิดถึง 3ดี ในพุทธศาสนาคือคิดดีพูดดีทำดี คิดดีคือใครที่คิดดีได้ทุกวันชีวิตก็จะไม่ค่อยมีความทุกข์ พูดดีคือ ใครที่พูดคุยด้วยสนทนาด้วยกับคนที่พูดดีชีวิตก็จะมีแต่ความสุข ทำดีคือใครที่ฝึกทำดีได้ทุกวันก็จะมีทักษะดีๆเพิ่มขึ้นทุกๆวันด้วยเช่นกัน คุณว่าเหมือนกันหรือต่างกันยังไงไหมกับของลุงตู่